เผย Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 อาจมาพร้อมจอ 120Hz รองรับ 5G และแบตเยอะขึ้นเป็น 4,300 มิลลิแอมป์ เผย Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 อาจมาพร้อมจอ 120Hz รองรับ 5G และแบตเยอะขึ้นเป็น 4,300 มิลลิแอมป์ เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 และ Note 20 Plus 2 Smartphone เรือธงรุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ Galaxy Note 20 ถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ครับได้มี Smartphone Samsung ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า EB-BN980BY ที่สื่อต่างประเทศเชื่อว่าเป็นชื่อโมเดลของ Smartphone รุ่น Galaxy Note 20 ที่ยังไม่เปิดตัวในตอนนี้ครับ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานที่ประเทศจีน จึงเผยข้อมูลของ Galaxy Note 20 ออกมาว่าจะให้ Battery ขนาด 4,300 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าให้แบตเยอะมากขึ้นนะครับ จากรุ่น Galaxy Note 10 ที่มี Battery เพียงแค่ 3,500 มิลลิแอมป์เท่านั้นครับ ตามรายงานระบุว่าสาเหตุที่ Galaxy Note 20 เพิ่มความจุของ Battery ให้มากขึ้น อาจเป็นผลมาจากการที่สเปคต่างๆ มีการพัฒนาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาด 6.42 นิ้ว ที่มีค่า refresh rate ระดับ 110 Hz โดยใช้เทคโนโลยีหน้าจอแบบ LTPO ที่สามารถปรับค่า refresh rate ให้เหมาะสมแก่การใช้งานได้ครับ และจะใช้ชิปประมวลผลตัวใหม่ ที่รองรับการเชื่อมต่อ 5G ใช้พลังงาน Battery ในระดับสูง จึงทำให้ปริมาณความจุของ Battery เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยครับ เอาล่ะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าจะมีสเปคอะไรเผยออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ